ใช่คือมันเป็นธรรมเนียมของอสูรอยู่แล้วที่พวกอสูรเนี่ยจะต้องยึด อ่าจะคือต้องยึด อ่า เขาของอ่าก็คือสวรรค์ของพระอินทร์ให้ได้
อ๋อ
อ่า
เกิดมาเป็นตัวร้าย
คือเรื่องเรื่องของการยึดยึดสวรรค์เนี่ยต้องพูดแยกออกมาอย่างนี้นะคือในตอนที่ เกิดขึ้นของเทพและอสูรนะคือเขาเกิดขึ้นคือมีพ่อคนเดียวกัน แต่เขาคนละแม่
อืมอืมอืม
อ่าแต่อสูรเนี่ยเกิดก่อน
อารมณ์เหมือนอินุยาชาเลยที่แบบว่ามันจะมีราชาปีศาจคนหนึ่งแล้วก็พยายามสร้างลูกของตัวเองอะไรเงี้ยหลายรุ่น
ที่ออกมาเป็นอินุยาชาคนหนึ่งแล้วก็พี่ชายนะ
เออ ใช่
ประมาณนั้นประมาณนั้น
เออ
อ่าแล้วตัวพี่ที่เป็นอสูรเนี่ยเกิดก่อนใช่ไหมพวกบรรดาเหล่าอสูรต่างๆเนี่ยก็ไปปกครองสวรรค์ อ่า แล้วพอพระอินทร์เกิดตามขึ้นมาเนี่ยกับบรรดาเทพต่างๆเกิดตามขึ้นมาคือมองเป็นสองเผ่าแล้วกันเผ่าอสูรกับเผ่าเทพ เทพก็มาขออยู่บนสวรรค์ด้วยอสูรก็แบบเออนี่ก็ถือว่า ถึงจะคนละเผ่ากันแต่มีพ่อคนเดียวกันก็คือสายเลือดเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยก็มาอยู่ด้วยกันอยู่บนสวรรค์ด้วยกัน ทีนี้พวกพระอินทร์ก็พอไอ้นี่ก็หม่อมเหล้าพวกอสูรให้อสูรกินเหล้ากิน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 จนอสูรเมา พระอินทร์ก็เลย
อ้าว
จับอสูรเนี่ยโยนลงมาจาก สวรรค์
อ้าวทำไมอ่ะโยนทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าไม่อยากอยู่ร่วมกับพวกอสูรไง
อ๋อ เหมือนอารมณ์ประมาณว่าคนคนละคนละพ่อคนละแม่อะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ อ่าพ่อคนเดียวกันแต่ว่าคนละแม่
เออคนละแม่ อ๋อ
แต่จะถามว่าคนละแม่ขนาดนั้นไหมก็ไม่เพราะว่าแม่ของตัวเองก็เป็นพี่น้องกัน
แล้วพระอินทร์ก็เป็นเกิดเกิดมากับ เออหมายถึงว่ามีพ่อคนเดียวกันกับพวกเหล่าอสูรนั่นเหรอ
ใช่แล้วก็ มีตาคนเดียวกันกับพวกอสูร
อ๋อ
ก็คือถ้าถามว่าก็คือทั้งพ่อ
แล้ว
อ่าคือบรรพบุรุษคนเดียวกันอ่ะทั้งคู่
แล้วพระอินทร์มันเกิดจากกับใครอ่ะ
เกิดจากอ่าพระฤาษีกัสยศเทพบิดร เป็นฤาษีองค์หนึ่ง
แล้ว แล้วเป็นฤาษีคนนั้นก็คือทำให้เกิดกำเนิดแบบพวกเผ่าพันธุ์ปีศาจเหรอ
ใช่คือกำเนิดทั้งครุฑทั้งนาคทั้งพระอินทร์ทั้งอสูรโอ้ยต่างๆเยอะแยะมากมาย
คือเขา ทุกประเภทเหรอหรือว่ายังไง
อ่าก็ไม่ใช่ว่าไอ้นี่ทุกประเภทก็คือมันก็จะมีเขาเรียกว่าเขาจะมีเมียเยอะเขาก็เทครัวเมีย จากบ้านเนี้ยมาแล้วเมียทุกคนเขาเนี่ยก็จะ คลอดลูกออกมาแล้วก็จะกลายมาเป็นเผ่านั้นออกมาเป็นเผ่าพระอินทร์ออกมาเป็นเผ่าอสูรเมียคนนี้ที่มาจากบ้านบ้านเดียวกันเนี่ยแหละพี่น้องคนเดียวกันเนี่ยแหละเป็นพญาครุฑเป็นพญานาคเป็นนู่นเป็นนี่โอ้เยอะแยะมากมาย
อ๋อ อ๋อ
ประมาณนั้น
พอเข้าใจแล้วก็คือฉันไม่ค่อยรู้ประวัติศาสตร์ส่วนนี้ไงก็เลยพอ get แล้วว่าแบบว่าอสูรมันเกิดจากอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็พวกสัตว์เผ่าพันธุ์ต่างๆเกิดจากอะไรก็คือเกิดจากพ่อคนเดียวกันแต่เพียงแต่ว่าพ่อคนนั้นก็จะแบบ
อ่ะ
ก็คือไปแพร่กระจายไข่ตามแต่ละเผ่าต่างๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ
อสูรเนี่ยอสูรเนี่ยมาจากคำว่าอะที่แปลว่าไม่ สุระมาจากคำว่าสุราแปลว่าผู้ไม่ดื่มสุรา
จริงป่ะเนี่ย
จริงมาจากการที่พวกอสูรเนี่ยอยู่บนสวรรค์แล้วเมาเหล้าแล้วก็ถูกพระอินทร์จับโยนลงมา ก็เลย
อ๋อ
เรียกตัวเองว่าผู้ไม่ดื่มสุรา
อ๋อแต่แต่มันไม่ได้มีอะไรจำกัดความใช่ไหมว่าอสูรจะต้องมีรูปร่างแบบไหนมีหน้าตายังไงไหม หรือก็คือมันก็เป็นเหมือนแบบว่ามันก็เป็นเหมือนกับคนที่เป็นคล้ายๆเป็นเทพมาก่อนแล้วก็แค่โยนจับโยนลงมาโลกมนุษย์เฉยๆปะ
อ่า ประมาณนั้นครับเป็นเทพมาก่อนแล้วก็แยกเผ่ามาเป็นอสูรประมาณ
เออ มันทำให้นึกถึงไอ้เนี่ยอะไร Fallen Angel อ่ะเคยได้ยินปะ
อืมไม่เคยเลยเป็นยังไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะแต่มันเป็นเหมือนประมาณว่ามาอยู่ในพวกแบบเอ่ออนิเมะบางเรื่องเลยไงที่แบบว่าเป็นนางฟ้าเหมือนกันแต่เขาจะเรียกว่านางฟ้าตกสวรรค์เหมือนกับประมาณพี่ไม่รู้ว่าตำนานดั้งเดิมมันคืออะไรมันจะเป็นตำนานที่แบบว่าสวรรค์น่ะมาสู้กัน มีมันมีกลุ่มเทพเทวดาบนสวรรค์สู้กันแต่มันจะมีกลุ่มหนึ่งที่แพ้พอแพ้ปุ๊บอะแล้วมันก็ต้องมาอยู่โลกมนุษย์แล้วพออยู่โลกมนุษย์อะแล้วมันก็เคยเรียกเขาก็เลยเรียกว่า Fallen Angel แล้วก็ให้อยู่สถานะเป็นแบบเหมือนกับเป็นเป็นอสูรแทนอะ นั่นแหละ
อืมอาจจะได้
ฟิลคล้ายๆกัน
อ่า reference มาจากตำนานฮินดูนี้ก็ได้
อืมใช่ มันเป็นเหมือนกับประมาณว่ากลายเป็นเหมือนแบบพวกเผ่าปีศาจเป็นพวกเผ่าที่แบบว่า เออเป็นเทวดาที่ถูกในประเทศ เป็นเป็นพวกที่แบบ
อืม
จะว่าไงมีปีกนางฟ้าเหมือนกันแต่จะปีกสีดำอะไรประมาณนั้นน่ะ
โอ
เก็ตปะ
้
เออ
อืม
เขาจะเรียกว่า Fallen Angel
ส่วนพระอินทร์เนี่ยได้ชื่อว่า อ่าอมรินทร์ถูกไหมอมรินทร์เคยได้ยินคำชื่อคำว่า
ไม่อมรินทร์แปลว่าอะไรอ่ะอยากรู้
อมรินทร์ไหม อมรินทร์แปลว่าพระอินทร์เนี่ยแหละ
อย่างนั้นเลยอะเหรอ
อมรินทร์มาจากคำว่าอมฤต แปลว่าน้ำอมฤต ก็คือพระอินทร์เนี่ยได้ดื่มน้ำอมฤตที่เป็นเหล้าเนี่ยแหละ
อืมอืม
แล้วก็เลย
อ๋อ
อ่าก็เลยกลายเป็นอมตะเขาก็เลยเรียกว่าอมรินทร์
อ๋อ
ใช่ถ้าพี่ดูหนัง อ่าแขกแขกหรือว่าไม่ไม่ใช่หนังแขกสิต้องบอกว่าหนังไทยละครอ่าละครจักรจักรวงวง บางทีถ้าตัวละครไหนชื่อว่า องค์อมรินทร์อะไรอย่างเงี้ยอ่าก็คือพระอินทร์
เออเออ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
อ่า ประมาณนั้นหรือหรือแบบมาดูโขนแล้วได้ยินว่าอมรินทร์อมรินทร์เนี่ยก็คือเขากำลังสื่อถึงพระอินทร์มาจากคำว่าน้ำอมฤตเนี่ยแหละก็คือดื่มดื่มเหล้าที่เป็นน้ำอมฤตก็เลยกลายเป็นอมตะถ้าพวกเทวดาก็คือพวกดื่มเหล้าดื่มสุราโสมส่วนอสูรก็คือพวกไม่ดื่มเหล้าก็คืออสูร
เข้าใจแล้ว อ่าก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงชื่ออสูรนี่เองเข้าใจแล้ว
ใช่อสูรก็คิดจะกลับขึ้นไปยึดสวรรค์กลับคืนมาเสมอถ้าพี่สังเกตดูอ่าหนังอินเดียส่วนใหญ่อ่าละไอ้พวกแบบตำนานพวกเนี้ยอสูรก็จะชอบยึดครองสวรรค์กลับมาเสมอ
อ่า อ่าใช่
เพราะว่าเขาเคยปกครองสวรรค์มาก่อน มันเป็นแบบ เอ่อลูกหลานเราจะต้องกลับขึ้นไปปกครองสวรรค์ให้ได้นะเราต้องไปยึดสวรรค์ให้ได้นะประมาณก็เลยทำให้สังกจุนทะเนี่ยที่เป็นอสูรเนี่ย ก็ได้ขอพรจาก